โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม B1B2 Slot นะครับผม EP 2 วันนี้ก็จะเป็นเกม Gate of Olympus นะครับผมหรือเทพสุดนั่นเองนะ ก็กลับไปในคอนเทนต์เดิมนะครับผม ซื้อฟรีสปินในมูลค่า 3,000 นะครับผม เท่าเดิมนะครับเครดิตที่ผมนำมาก็ประมาณ 4,000 นะครับผม เกมนี้ก็คล้ายๆเกมสวีทโบนันซ่านะครับผมขอแนะนำเกมก่อนนะครับผมมงกุฎจ่ายแพงสุดนะครับเป็นนาฬิกาทรายแหวน นี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะแล้วเพชรแดงเพชรม่วงเพชรเหลืองเพชรเขียวแล้วก็เพชรฟ้านะครับผม4 scatter เข้าฟรีเกมนะครับผม ก็จะมีตัวคูณนะครับย่อยๆก็จะเป็น3 8 5นะครับตัวสีนี้ก็เป็น10ขึ้นไปนะครับผม นี่จะเป็น50ขึ้นไปนะนี่ก็อาจจะเป็น100คูณ100นะครับผม เกมนี้มีคูณสูงสุดอยู่ที่500นะครับผมคูณ500นะ เดี๋ยวมาลุยเลยดีกว่านะครับผมเราซื้อไม้ปล่อยไก่ไปก่อน เดี๋ยวเล่น2ไม้ด้วยนะครับมา600กันดีกว่า ดูที่ไม้600ก่อนนะครับผม โอ้โห scatter เรียงสวยจัด15 free spin นะครับผม4 scatter 3 scatter เพิ่มฟรีเกมอีก5นะ โอเคเปิดได้สวยนะครับผมคูณ11นะครับผม โอเคครับผม นี่ผมขอดูรายจ่ายมงกุฎอีกรอบ10เท่านะครับผม8-9ตัว10ตัว150แจ่มว้าวอยู่ แต่ว้าวรัวเลยว่ะ มาหน่อยเพื่อนเริ่มต้นโคตรสวย อะไรเนี่ย <laughs> เปิดตัวคูณมาโคตรสวยนะครับ11ตั้งแต่ฟรีเกมแรกเลยเกมแรกเลย โอ้โห ถือว่าเป็นไม้ปล่อยไก่นะครับผม ปล่อยให้มันดีใจไปก่อนเชื่อทีเดียวนะ เชื่อทีเดียวเดี๋ยวพี่ไม้3,000อ่ะ ไปจุ้งเลย ไปจุ้งเลยซุดเพื่อนรัก ไนซ์โอเคครับผมก็16 บาท โอเคจบแล้วโอเคครับผม อะไรก็เรียบร้อย ไปอีกไม้นึงครับผม มันไม่น่า เนี่ยมันน่าจะได้อยู่แหละ 3,000 นะ มันไม่น่าว่าวโหขนาดนั้นหรอกนะครับผม ให้ได้บ้างแหละ โอเค ยาวๆไปก่อนนะครับผม เราไปลุ้นไม้ 3,000 ทีเดียว สีม่วง แหวน ตัวคูณด้วย
Nope.
โอ้โห แหวน โอ้โห ไม้ป้ายไก่จริงๆ คูณ100ป่ะ คูณ500 <laughs> คูณ500แล้วมาไม้3,000นี่บันเทิงเลยนะครับผม นี่นาฬิกาซ้ายฮึบโหคันหนึ่งอัน โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยกับมันที่ไม้3,000ทีเดียวนะ ม่วงโอ้โหสวย แดงแดงแดง ไม่มีว่ะ โอเค ไปไก่ครับไม้ไปไก่ เรียกไม้จุกนะไม้จุก <laughs> สุดจัด โอ้จะฟุกเหมือนคลิปที่แล้วไหมครับเนี่ย โอเค เผื่อฟุกเข้านะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เพื่อนกูหมดแล้วนะเว้ยเหลือ3,000สุดท้ายแล้วนะ แล้วเห็นเงินกูบ้างเหลือ3,000สุดท้ายแล้วนะเพื่อน ไม้3,000ครับผม คอนเทนต์นี้นะ ไปลุยเลย โอเคครับผม ไป let's go สวยครับผมเปิดมาที่คูณ6ว้าวแจ่มว้าวแหวนมาแหวน
Nope.
โอเค จะไปตายเอาด่านหน้านะเพื่อน สวยตัวคูณมาก่อนเพิ่มมาก่อนสวยเพื่อน โอเค10ตัวคูณแล้วนะครับผม โอเคครับผมได้ตัวคูณรัวๆยาวๆไปเลย14แล้วนะครับผมถือว่าเริ่มไม่สวยงามนะครับ เก็บอีกไปดิโอ้โหไม่เก็บว่ะ เอาแล้ว สุดเพื่อน อย่าทำงี้ดิ ม่วงสวยตัวคูณมาแหวน
Nope.
โอ้โหแหวนตัวเดียว หยาบแล้วอ่ะแล้ว6ฟรีสปิน ต้องชนะมงกุฎนะฟื้นเลย อ๋อ โหมงกุฎตัวเดียวอ่ะ คูณ10นะไม่ได้ใช้อีก มีเหลืองครับผม ไอ้นี่น้ำเงินน้ำเงินอ่ะนี่เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้แก้วไอ้ถ้วยเนี่ย โอเคจบครับผม ได้มา1,200นะครับผมสำหรับวันนี้ เจ๊งไปตามระเบียบ ไม้แถมนะครับผม 1,200ไปลุย ผมจะกดข้ามไปนะครับผม ให้มันจบๆไป โอ้โห8คูณ8กูไปแล้ว วันนี้ยู่นะครับผม ไหลว่ะสีแดงเพื่อนสวยครับ คูณหน่อยจะคูณเพิ่มหน่อย คูณ2 เหลืองโอ้โหทั้งแถบมาดิ สีแดง สีฟ้าครับผมแดงตัวหนึ่งเพื่อน โอ เคครับผม โอ้โห วันนี้ก็ตามระเบียบนะครับ ตามระเบียบครับผมวันนี้สบายใจได้ เอา แหวนตะคูณเพื่อนชูหน่อย ชู โอ้โห ไม่ให้ความร่วมมือเลยว่ะสุด เรียบร้อยครับผมสบายใจได้ครับวันนี้ สุดเรื่องธรรมะจิตใจผมวะ โอเคครับผมสำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ลบ ผมจะสรุปให้ดูนะครับผมว่าทั้งหมดที่ผมซื้อไปเนี่ย จะได้เสียเท่าไหร่นะทั้งหมด เราทำคอนเทนต์ตัวนี้ครบก่อนนะครับผม จะมาสรุปให้ดูเลยว่าทั้งหมดที่ผมเล่นไปเท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ผมเผื่อฟุกเข้านะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมจะเป็นเกมอะไรติดตามได้เลยครับผมสวัสดีครับ